กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกับ LWC Super Champ นะครับ ยิงสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราครับตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากจริงๆนะครับ คู่เอกของรายการครับ คู่เดียวของรายการวันนี้ครับลุมพินี World Championship LWC พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นั่นเองนะครับ นักมวยไทยปะทะนักมวยจากประเทศสเปนนั่นเองนะครับ และพิเศษสุดยิ่งกว่านั้นคือผู้ชนะคู่นี้จะได้รับเงินรางวัลพิเศษ ห้าพัน บาทครับ สนับสนุนโดยปุ้มปุ้ย ปลาราดพริกอร่อยที่รอยยิ้มนะครับ และนอกจากนี้ยังลุ้นรางวัลครับ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดนะครับ และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ This is the sixth bout of tonight Thailand versus the fighter from Spain. Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Spain. ขอเสียงปรบมือต้อนรับอับเดลคาริน อาเรลาโน ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยที่มาแรงที่สุดแห่งยุคอย่างสอเดชพันธ์ ยี่สิบหก ปีจากสเปน อับเดลคาริน อาเรลาโน นี่คือนักชกจากมุมน้ำเงินครับ มาดูมุมแดงจากประเทศไทยกันบ้างนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปีเช่นเดียวกัน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ เรื่องฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครปรบมือต้อนรับมุมแดง ก้องไกร สิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทย Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand. นักมวยรายนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ วันนี้จะแจ้งเกิดใน LWC Super Champ ได้หรือเปล่า ก้องไกร สิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทย พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ครับ และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการพิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับ
มาถึงคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเป็นมวยห้ายกพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับ คัดนักมวยที่ดีที่สุดเพื่อเข้าไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีต่อไปครับก้องไกรสิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทยพบกับอับเดลคารินอาเรลาโนนักชกจากสเปนครับ
ไปรู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นครับ นักชกมุมแดงคนนี้เลยครับก้องไกรสิงห์พยัคฆ์เลนแท็บมวยไทย อายุ ยี่สิบหก ปีครับจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ แต่ว่าเจ้าตัวนี่ไปซ้อมอยู่ที่มาเลเซียนะครับค่ายสิงห์พยัคฆ์เลนแท็บมวยไทยครับ ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของสิงห์พยัคฆ์ศิษย์พุทธพิมพ์อีกหนึ่งคน เป็นมวยเวทใหญ่ที่แม่ดูดีมีอนาคตเลยครับ ผลงานล่าสุดก็มาชกที่นี่แหละครับชนะมูฮัมหมัด คาริวนะครับ เป็นมวยที่มีเพลงเตะที่ เตะได้มันแข้งเหลือเกินแล้วครับก้องไกลคนนี้ ติดตามผลงานของเขาในวันนี้ส่วนคนนี้ครับมุมน้ำเงินครับนักสู้จากสเปนครับอับเดลคารินอเดลลาโนนะครับ ยี่สิบหกปีจากเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรครับ สามสิบหกครั้งชนะยี่สิบสองแพ้สิบสามเสมอหนึ่งนะครับ ติดตามผลงานของเขานี่คือครั้งแรกนะครับที่มาชกในรายการ LWC ครับ
วันนี้นะครับผู้ชนะของคู่นี้นะครับ บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนมอบเงินรางวัลพิเศษ ห้าพัน บาทและผลิตภัณฑ์ตราปุ้มปุ้ยเพื่อส่งเสริมการไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีต่อไปนะครับสนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้มครับ นี่ครับลีลาการบริกรรมคาถาของอับเดลคารินอาเลลาโนครับ นักมวยจากสเปนและนี่นัก ก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวครับ เข้ามาชมการแข่งขันวันนี้โอ้โหก็ถือว่าหนาตาเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เรียนย้ำกันนะครับว่าที่สนามมวยเวทีลุมพินีนี่มีรถไฟฟ้าผ่านแล้วนะครับ เวลาเดินทางอะไรก็ถือว่าสะดวกสบายกว่าแต่ก่อนเยอะครับรถราไม่ค่อยติดแล้ว ใครสนใจที่จะมาชมที่สนามนี่ก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับมีบัตรจำหน่ายอยู่หน้าสนามเลย เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบครับ คู่นี้อย่างที่เรียนย้ำนะครับหานักมวยที่ดีที่สุดนะครับเพื่อเข้าไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสต่อไปครับ
รูปร่างก็ไม่ต่างกันมากครับอายุเท่ากันครับยี่สิบหกปีครับ แต่ว่าประสบการณ์นี่ก็ต้องเป็นฝั่งของก้องไกลแหละครับที่มากกว่าครับเจ็ดสิบเอ็ดครั้งชนะสี่สิบเจ็ดแพ้สิบเก้าเสมอห้าครับ นี่ครับ คนที่มาถอดมงคลให้กับก้องไกลก็คือสิงห์พยัคฆ์สิทธิ์พุทธพิมพ์ครับก็ถือว่าเป็น คนไทยนะครับที่ไปบุกเบิกนะครับ กีฬามวยไทยที่มาเลเซียอีกหนึ่งคนเหมือนกันครับ เปิดยิมอยู่ที่นั่นลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยครับพอเก่งแล้วก็พามาชกที่ประเทศไทยส่วนมุมน้ำเงินครับรองเชษฐ์ครับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับ โอ้หัวหน้าค่ายมวยสอเดชพันธ์ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นค่ายมวยนานาชาติไปแล้วครับมี นักชกจากเรียกว่าทั่วโลกครับเดินทางมาฝึกซ้อมที่นี่ เช่นเดียวกับคนนี้ครับนักสู้จากสเปนครับ
ค่ายก็อยู่แถวไหนนะคุณหนุ่ย
อยู่แถวลาดพร้าววังหินนี่อยู่กรุงเทพนี่เอง
ครับ
ครับผม อ่ะก็ ตอนนี้นี่น่าจะต้องขยายค่ายแล้วแหละ <laughs> เพราะว่า ลูกศิษย์เยอะมากกลายเป็นค่ายเล็กไปเลยครับตอนนี้
ครับ อ่ะลุยกันเลยครับห้ายกนะครับเรียนย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้แต่ว่าที่นี่ครับสนามมวยเวทีลุมพินีนี้ให้คะแนนกันทุกยกนะครับเพราะฉะนั้นนักมวยจะออกอาวุธกันทุกยกครับ แหมทีไปก่อนเลยครับก้องไกล
โอ้โหเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์ที่น่าติดตามเหลือเกินครับ ดูการยืนมวยครับ คือรู้เลยครับว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับนี่ฮะนักชกจากสเปนนี่แหม หลายคนบอกว่าพอรู้ว่ามาซ้อมสอเดชพันธ์นี่แหมต้องเชียร์เลยครับ แต่ในขณะที่ก้องไกลครับก็ไม่ธรรมดาครับเคยมาชกที่นี่แล้วหลายไฟต์ผลงานดีครับ เป็นนักชกรุ่นใหญ่ที่ดูดีมีอนาคต
ได้ลุ้นได้เชียร์กันทั้งคู่เลยครับวันนี้ครับ เชียร์กันให้สนุกเชียร์มันๆครับที่หน้าจอช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดครับ หยับสายดีครับ โอ้โหต่อยหมัดนี่เสียงเชียร์นี่เฮตึมเฮตึมเลยครับที่มุมน้ำเงินครับ
ครับ โอ้ตัดลำตัวครับต่อยได้น่ากลัวเลยฮะ
มีศอกครับก้องไกล
อ่ะ จังหวะไล่แขนนี่โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ น่าจะเป็นเกมยาวหนังชีวิต อะไรประมาณนั้นแหละครับสำหรับคู่นี้ ดูว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ จังหวะออกหมัดของทางด้าน อับเดลคาริน
ก้องไกลนี่ก็ไม่ประมาทเลยครับสวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับจังหวะที่หมัดของอับเดลคารินออกนะครับ โอ้โหแข้งขวาลูกนี้เตะฝังแข้งครับ
โอ้อับเดลคารินก็ ยอมให้เตะครับ ขอต่อยท้องคืนแล้วกัน
มั่นใจในพลังกำปั้นเลยครับอับเดลคารินอาเรลาโน พยายามเล่นงานลำตัวครับก้องไกลก็รู้แก้วแล้วครับ ขยับไปขวาอืมอาจจะต่ำไปนิดนึงครับไม่ตั้งใจครับ ก่อนชกนี่มีการแจ้งการเตือนกติกาแล้วนะครับ การเตะกระจับไม่ผิดกติกาแต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ
อืมใช่ครับ
ถ้าทำแบบเจตนานี่ถือว่าโอ้ไม่ได้ครับ โอ้โหหัวไปที่ต้นขาครับ
อ่ะโหดคืนเหมือนกันครับถีบหน้าเลยครับโอ้
โอ้โห แหม่เต็มสันจมูกเลยครับลูกนี้ โอ้ต่อยลำตัวนี่ตอนนี้เหมือนว่าก้องไกลนี่จะเกร็งลำตัวให้ต่อยเลยครับ มีแรงเท่าไหร่ก็ต่อยมาครับอับเดลคาริน เอาคืนบ้าง
โอ้ดูครับมวยเวทใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นี่ อาวุธที่ออกนี่มันสะเทือนไปทั้งเวทีครับ
โอ้ยเจออัปเปอร์คัตขวาครับ โอ้โหเสียวครับเสียวจริงๆครับก้องไกลนี่ก็กล้าเหลือเกินครับ
โอ้ทำเป็นเล่นไปครับก้องไกลทำเป็นเล่นไปครับหมัดของทางด้านอับเดลคารินินโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับน่ากลัวเหลือเกินครับตัดลำตัวต่อยท้องแรงจริงๆครับ โอ้โหไปยืนให้ต่อยไม่ได้แล้วครับแบบนี้ เอาละครับของดีเลยครับคู่นี้เดี๋ยวมามันกันต่อ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับโอ้ช่วงปลายยกนี่เล่นเอากองเชียร์ของก้องไกรนี่ใจหายแวบเลยครับ หมัดของอับเดลคารินนี่มาเร็วมาแรงจริงๆครับ ไปดูไฮไลท์กันอีกครั้งหนึ่ง พยายามเล่นงานลำตัวนะครับก้องไกรก็แหม่กวักมือเรียกเลยครับมามีแรงเท่าไหร่ต่อยมา เกรงลำตัวให้ต่อยเลยครับ ถีบหน้าครับลูกนี้ เต็มสันจมูกเลยครับ เดี๋ยวมาดูอัปเปอร์คัตนี่นะครับแหมมีทรุดมีย่อเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลครับเพราะว่าชกกันถึงห้ายกนะครับคู่นี้ กับคู่เอกครับก้องไกรสิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทยกับอับเดลคารินอาเลลาโนจากสเปนครับ ลุยกันต่อยกสองเลยครับ
นะเป็นคู่เอกที่ แม่ถูกคู่จริงๆครับคู่นี้ครับ ใกล้เคียงกันแทบทุกอย่างแหละครับ ที่เหลือก็ อยู่ที่นักมวยทั้งคู่ครับบนเวที การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการออกอาวุธยังไงเอาหมัดของทางด้านโอ้อับเดลคารินบวกโต้เหมือนกันครับก้องไกลครับ
แต่ก้องไกลไม่ ไม่กลัวครับ สวนมาก็สวนคืนครับต่อยมาต่อยคืน เข้ามาโอ้โหวงใน เริ่มจะตีครับมีตีหน้าขาแล้วครับก้องไกล งัดศอก ยังไม่ได้ครับพยายามป้ายหน้าครับก้องไกลครับกรรมการแยกออกมา
อืมมีมีศอกมาเสริมแล้วนะครับยกนี้ของก้องไกลครับ เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ นักมวยไทยส่วนมากก็จะใช้ได้ดีกว่านักมวยต่างชาติแหละครับสำหรับเพลงศอก อ่ะ สับขาไปครับเตะให้พะวงก่อนครับตัดลำตัวอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้นี่เน้นลำตัวเป็นพิเศษครับอับเดลคาริน
ท้องบางร่างน้อยนี่มีสิทธิ์ร่วงนะครับเจอลำตัวเข้าไป วันนี้มาเน้นทุกลูกแล้วครับอับเดลคารินครับ ในขณะที่ก้องไกลก็มาแบบหนักๆครับ โหเจาะเข้าไปครับบริเวณโคนขานี่เริ่มจะไหม้เลยครับอับเดลคาริน
อืมอ่ะเน้นหมัดครับทีไป ค่อยๆออก ค่อยๆเน้นเลยครับตัดลำตัวแล้วขึ้นบนครับก้องไกลครับมีกระแทกแยกแล้วสับขาครับอ้าวแม่
เอาเอาเอายังไงครับอย่างไรครับโอ้โห
มีสะดุ้งครับ
โอ้โห
โอ้โหแม่มาดีๆครับเตะอย่างอื่นทนได้แต่หวดขานี่โอ้โหมีอาการครับแล้วก็โดนนับแปดไปแล้วครับไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวรอดไม่รอดครับเอาละครับตอนนี้สับไปสับย้ำไปขาซ้ายครับยางระเบิดหรือเปล่าครับโอ้โหสับอีกทีหนึ่งไหวไม่ไหวครับโอ้โหแบบนี้แบบนี้ไม่ไหวแล้วครับจบเลยครับ โอ้โห
โอ้โห ก็ไปทักแหละครับเพราะว่าโดน บริเวณโคนขาเนี่ยมันเห็นสีแดงเลยนะครับระเรื่อครับ ก้องไกลนี่ก็บรรเลงทันทีเลย โอ้โหจบแค่อันสองครับคู่นี้คู่เอก เร็วจริงๆครับ ดูกันอีกครั้งครับ หวดไปแบบซ้ำๆครับ นี่เป็นนับแรกนะครับ แต่ก็ต้องนับถือหัวจิตหัวใจของอับเดลคารินอาเรลาโน่แหละครับ โดนไปหลายดอกแล้วครับกว่าที่จะทิ้งตัวไปในครั้งที่สองครับ นี่ครับโอ้แสดงความดีใจกับทีมงานเลยครับ ก้องไกลสิงห์พยัคฆ์เรนแท็บมวยไทยครับ วันนี้มาเจาะแบบเนื้อๆเน้นๆเลยครับ นี่ครับ โพสให้เห็นซูมให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งครับ โดนหนักจริงๆครับอับเดลคารินครับ แทบจะตัวลอยตัวโยนเลยครับก็กัดฟันไม่เรียกว่าทนมาได้ตั้งนานเลยครับ พบกับคุณเอ็มบนเวทีเลยครับ
ดูเดือดเร้าใจอีกแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม โอ้โห นี่เลยฮะคู่เอกของรายการครับศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี World Championship หรือว่า LWC Super Champ ของเรานั่นเองนะครับในคู่เอกวันนี้ แล้วผู้ชนะครับแหมไม่ธรรมดาครับ ชนะไปในยกที่ สอง The winner by ที เค โอ goes to Red Corner ก้องไกร สิงห์พยัคฆ์แรนแท็บมวยไทย เอาชนะ ที เค โอ อับเดลคาริน อาเรโนจากสเปนครับยก